12 อันดับดาวรุ่งชายจากทางช่อง 7 ที่กำลังจะมีผลงานที่โดดเด่นเพิ่มมากขึ้นในปี 2564 ซึ่งทั้ง 12 คนในปีหน้าทางช่อง 7 ก็จะดันเพิ่มมากขึ้น ปีนี้ว่าดันแล้วนะคะ ปีหน้าดันยิ่งกว่า เพราะว่าได้รับบทบาทที่ท้าทายฝีมือ และเด่นเพิ่มมากขึ้นด้วย บางคนปีนี้เป็นพระเอกละครเย็น ปีหน้ากระโดดขึ้นมาเป็นพระเอกละครหลังข่าวแล้ว หรือบางคนนะคะที่เขาเป็นพระเอกละครหลังข่าวอยู่แล้ว ปีหน้าก็จะได้รับบทบาทที่ท้าทายฝีมือเพิ่มมากขึ้น โดยที่ไม่ต้องบูเข้าป่าแล้วนะคะ ปกติเนี่ยเวลาทางช่อง 7 เขาดันพระเอกน้องใหม่ ก็จะส่งไปเล่นละครบูก่อนนะคะ แต่ปีหน้าถือว่าเป็นอีกหนึ่งปีที่ดันพระเอกน้องใหม่เยอะ แต่ว่าไม่ต้องเล่นละครบูนะคะ ใส่สูทแบบหล่อๆอยู่ในเมืองเลย ขอบอกไว้ก่อนนะคะว่าคลิปนี้คือการจัดอันดับดาวรุ่งชายจากทางช่อง 7 นะคะ โดยที่เขาเนี่ยเคยมีผลงานออกอากาศให้เราได้รับชมกันไปบ้างแล้ว ไม่ใช่การจัดอันดับนักแสดงน้องใหม่นะคะ เอาเป็นว่าทั้ง 12 อันดับจะมีใครบ้าง แล้วแต่ละคนเนี่ยเขาจะมีผลงานเรื่องอะไรให้เราได้ติดตามชมกันในปีหน้าบ้าง ก็ไปเริ่มกันที่คนแรกกันเลย อันดับ 12 ภูมิเกียรติภูมิ ผลงานในปีนี้ของเขาก็คือละครเย็นเรื่องก่อนตะวันแลง เป็นผลงานที่เขาเนี่ยขึ้นแท่นมาเป็นพระเอกละครเย็นเรื่องแรก และผลงานในปีหน้ามีถึง 2 เรื่องกันเลยนะคะ เรื่องแรกก็คือเรื่องสาวสองวิญญาณ อันนี้เป็นพระเอกรองละครเย็น ส่วนอีกเรื่องนึงน่าจะเป็นซิทคอมนะคะ เป็นพระเอกประกบคู่กับนางเอกน้องใหม่แบมณสมนในละครเรื่องผู้ดีดงอีโดย อันดับ 11 โอ๊ตลัทธี ผลงานที่กำลัง on air อยู่นะคะ ก็คือเรื่องหนี้เกียรติยศ เป็นผลงานที่เขาเนี่ยขึ้นแท่นมาเป็นพระเอกละครเย็นเรื่องแรก ประกบคู่กับนางเอกแม็กกี้อาภา ส่วนปีหน้ามีผลงานถึง 3 เรื่องกันเลย เรื่องแรกนะคะ เรื่องทะเลเดือด เป็นพระเอกรองละครหลังข่าว ประกบคู่กับพีพีพัชยา ส่วนอีก 2 เรื่องก็คือเรื่องเกาะรักกลหัวใจ ประกบคู่กับนางเอกน้องใหม่ เจนนี่ชยิสลา และอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องรางรักพรางใจ ประกบคู่กับมะเหมี่ยวพรชดา งานแน่นจริงๆ อันดับ 10 บอมพงศกร คนนี้ก็งานเยอะไม่แพ้ใครนะคะ ปีหน้ามีผลงานถึง 3 เรื่องกันเลย แต่ว่าเป็นพระเอกรองละครหลังข่าวทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือเรื่องทางเสือผ่าน ประกบคู่กับแจมมี่ปณิชดา เพิงปริศนา ประกบคู่กับนางเอกน้องใหม่ จีนเชอตินนารา และอีกเรื่องหนึ่งเรื่องสามีชั่วคืน ประกบคู่กับแพรวเชมวี ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่คนนี้จะได้ขึ้นเป็นพระเอกกับเขาบ้าง อันดับ 9 แชปวรากร ผลงานของเขาในปีนี้นะคะ ที่เพิ่งจบไปไม่นาน ก็คือเรื่องเงาบุญ และผลงานของเขาในปีหน้าก็มีถึง 3 เรื่องเลย เรื่องแรกเรื่องกำนันหญิง เป็นพระเอกประกบคู่กับแพรวเชมวี เรื่องที่ 2 เรื่องคทาสิงห์ เป็นพระเอกรอง ประกบคู่กับแจสสิก้า ส่วนเรื่องที่ 3 นะคะ ก็คือเรื่องนางสาวส้มหล่น เป็นพระเอก ประกบคู่กับเกตพัสสิตา อันดับ 8 บอสชนะกัน ผลงานในปีนี้ของเขาก็คือละครสุดปัง เรื่องโซ่เวรี ที่ประกบคู่กับมิ้นท์บารามิตา และที่ on air อยู่นะคะ ก็คือเรื่องล่าท้าชน ประกบคู่กับนางเอกน้องใหม่ แบมณัสมน เป็นพระเอกรอง ส่วนผลงานในปีหน้าก็คือเรื่องบ้านไร่สายสมร เป็นพระเอกละครเย็น ประกบคู่กับพีพีพัชยา และอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องหลงกลิ่นจันทร์นะคะ แต่เรื่องนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีคู่หรือเปล่า อันดับ 7 จินจินนะ ผลงานในปีนี้ของเขาก็คือละครบู๊สุดมัน เรื่องมังกรเจ้าพระยา เป็นพระเอกนะคะ ประกบคู่กับพิงพลอยประภาวดี ส่วนผลงานในปีหน้าก็คือพระเอกละครเย็น เรื่องสาวสองวิญญาณ ประกบคู่กับมินนี่พันธิลา และผลงานของเขาอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็คือละครฟอร์มยักษ์ เรื่องแม่เบี้ยนะคะ เป็นพระเอกรอง ละครหลังข่าว ประกบคู่กับใจบัวฮิดดิ้ง อันดับ 6 บิววรพล ผลงานของเขาในปีนี้ ก็คือละครเย็นเรื่องเด็กเสเพ ประกบคู่กับเมเมธัญวี แต่ว่าปีหน้าทางช่อง 7 ดันเขาให้ขึ้นมาเป็นพระเอกละครหลังข่าวแล้วนะคะ ในละครเรื่องเกาะรักกลหัวใจ ประกบคู่กับเนยประภาดา ก็มารอดูกันนะคะว่าเคมีใหม่ๆ ระหว่างเนยกับบิวจะออกมาฟินมากน้อยแค่ไหน อันดับที่ 5 เกสพล ถึงแม้ว่าพระเอกคนนี้จะเล่นเป็นพระเอกรอง ละครหลังข่าวมาแบบรัวๆ แต่ว่าเป็นบทบาทที่เด่นไม่แพ้พระเอกเลยนะคะ ปีนี้มีผลงาน 3 เรื่องที่ on air ให้เราได้รับชมกัน ก็คือเรื่องตะวันอาบดาว ประกบคู่กับเกตพัสสิตา พรหมพิศวาสประกบคู่กับชิงชิงคลิษฐา และที่ on air อยู่ตอนนี้ก็คือเรื่องรหัสริษยา ประกบคู่กับแพลวเชอร์มวี และผลงานของเขาในปีหน้า ก็คือเรื่องกงน้ำผึ้งประกบคู่กับนางเอกน้องใหม่สกายมาเรีย อันดับที่ 4 ยูโรยศวรรษ ปีนี้มีผลงาน 2 เรื่องที่ on air ก็คือเรื่องม่านบังใจ ประกบคู่กับเนยประภาดา และคนเหนือคนก็ประกบคู่กับเนยประภาดา และยังเป็นละครเรื่องแรกที่ขึ้นแท่นมาเป็นพระเอกละครหลังข่าวด้วยนะคะ ปีหน้ายูโรก็มีอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ที่กำลังถ่ายทำและเตรียมจะให้เราได้รับชมกัน ก็คือละครเรื่องสามีชั่วคืน ที่ประกบคู่กับพิงพลอยประภาวดี ดูเบื้องหลังการถ่ายทำแล้ว เคมีของยูโรและพิงพลอยก็เข้ากันอยู่นะคะ อันดับที่ 3 โกวสินทร์ถึงแม้ว่าปีนี้โกจะยังไม่มีผลงาน on air ให้เราได้รับชมกันนะคะ แต่ว่าปีหน้าเขามีถึง 2 เรื่องเลย และเขาก็ได้ขึ้นมาเป็นพระเอกละครหลังข่าวแล้วนะคะ เรื่องแรกนะคะก็คือเรื่องปางเสน่หา เป็นการกลับมาประกบคู่กับพิงพลอยประภาวดีอีกครั้ง และอีกเรื่องหนึ่งก็คือละครเรื่องรังรักพรางใจ แต่เดี๋ยวก่อน เรื่องนี้โก้ไม่ได้เล่นแล้วนะคะ ก็อย่างที่เราพูดไปหลายคลิปแล้วว่ามีการเปลี่ยนตัวทั้งนางเอกและพระเอก ก็เพราะว่ามินได้หมดสัญญากับทางช่อง 7 ในปลายปีนี้ แต่โก้เนี่ยก็ถูกเปลี่ยนตัวจากพระเอกเรื่องนี้ด้วยนะคะ ตอนแรกเราก็ไม่คิดว่าโก้จะถูกเปลี่ยนตัวด้วย แต่ก็ไม่เป็นไร ถึงโก้จะไม่ได้ประกบคู่กับมิน และไม่ได้เล่นเรื่องรางรักพรางใจ แต่โก้ก็ได้มาประกบคู่กับนางเอกสุดฮอตของช่อง ก็คือมุกดานลินลักษณ์นั่นเอง แต่จะเป็นละครเรื่องอะไรนั้น ก็ต้องรอทางช่องเนี่ยออกมาเปิดโผชื่อละครกันอีกทีนะคะ อันดับที่ 2 โดนัทภัทรพล ผลงานของโดนัทในปีนี้ ก็คือละครเรื่องฟ้ามีตะวัน ประกบคู่กับพระพายและมิดา เป็นอีกหนึ่งคู่ที่เคมีเข้ากันมากๆเลยนะคะ หลายคนก็จิ้นคู่นี้กันเยอะ และผลงานในปีหน้าของโดนัทก็คือละครเรื่องรางรักพรางใจ ผลงานที่โดนัทเนี่ยมาเล่นแทนโก้นั่นเองนะคะ ประกบคู่กับนางเอกดาวรุ่งของช่องอีกคนนึง ก็คือปูเป้เกษริน ถึงแม้โดนัทกับปูเป้เขาจะเคยร่วมงานกันมาแล้วนะคะ ในละครเรื่องเพลิงเสน่หา แต่ดูเหมือนว่าเรื่องนั้นจะไม่ได้คู่กันนะคะ เอาเป็นว่าเรามารอฟินเรื่องนี้กันดีกว่า อันดับที่ 1 เข้มหัสวี จะเป็นใครไปได้ล่ะ นอกจากพ่อจ๋าของเรา ปีนี้นะคะ เข้มหัสวี มีผลงาน on air ทั้งหมด 2 เรื่องนะคะ ก็คือเรื่องตะวันอาบดาว ประกบคู่กับทิสาวริศทิสา และอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็คือเรื่องโซเวลี ประกบคู่กับมุกดานลินลักษณ์ และปีหน้าก็เตรียมกลับมาประกบคู่กับมุกดาอีกครั้ง ในละครเรื่องเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซ ที่เปิดกล้องถ่ายทำกันไปแล้วนะคะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็คือละครบูเรื่องเผาขน ประกบคู่กับนางเอกน้องใหม่การ์ตูนนัชชา ถึงแม้หลายคนจะไม่อยากให้เข้มเข้าป่าไปบูแล้วนะคะ แต่เรื่องนี้ไม่ใช่ละครบูในป่านะคะ เห็นเขาว่าเป็นบูในเมือง เรื่องแรกของค่ายโคลีเซียมเลย ก็มารอดูกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ 12 อันดับพระเอกดาวรุ่งสุดฮอตจากทางช่อง 7 ที่กำลังจะมีผลงานที่โดดเด่นเพิ่มมากขึ้นในปี 2564 คลิปนี้เราจัดอันดับจากผลงานที่โดดเด่นในปีนี้รวมไปถึงปีหน้าด้วยนะคะ ส่วนใครนะคะที่เห็นต่างกับการจัดอันดับของเราก็ไม่ว่ากันนะคะ ถ้าเกิดคุณอยากให้ใครอยู่อันดับที่เท่าไหร่ ก็ลงไปคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย เรียงอันดับตามใจที่คุณชอบเลยนะคะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็ชอบอะไรที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้วเนาะ เอาเป็นว่าดูคลิปนี้เพื่อความบันเทิงนะคะ แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงทุกคนด้วย ส่วนคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปอ้อขอฝากอีกอย่างหนึ่งนะคะ ใครที่อยากเข้าไปโหวตพระเอกนางเอกแห่งปี ประจำปี 2563 เพียงแค่เข้าไปคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้เท่านั้นเองนะคะ ก็คือโพสต์นี้ค่ะ เดี๋ยวเลื่อนให้ดู ขออนุญาตหาก่อนนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณเจอแล้วนะคะ ก็เข้าไปคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะคะ สิ้นสุดการโหวตวันที่ 31 ธันวาคมนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปในวันต่อไปนะคะ นี่ค่ะ 2 โพสต์นี้เลย ทั้งพระเอกแห่งปีแล้วก็นางเอกแห่งปี ตอนนี้ยอดคอมเมนต์ก็ประมาณ 500-600 นะคะ ก็ถือว่าเยอะกว่าปีที่แล้วอยู่นะคะ อย่าลืมเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันนะคะ สิ้นสุดการโหวตวันที่ 31 ธันวาคมนี้แล้ว